ดร.คงกระพันติดอันดับ1ใน100 CEO ชั้นนำของโลก และปตท.เป็นบริษัทเดียวในไทยที่ติดอันดับมูลค่าแบรนด์สูงสุดใน Brand Finance Global 500 ปี 2568 ดร.คงกระพัน อินทรแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน หรือปตท.ได้รับการจัดอันดับที่ 66 จาก 100 CEO ชั้นนำของโลก และอยู่ในอันดับที่ 4 ของผู้นำในกลุ่มธุรกิจน้ำมันและก๊าซที่ส่งเสริมการสร้างมูลค่าแบรนด์องค์กรจาก Brand Guardianship Index 2025 โดย Brand Finance ซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาด้านกลยุทธ์และการประเมินมูลค่าแบรนด์ชั้นนำของโลก โดยได้รับคะแนน 76.4 จาก 100 คะแนน ในดัชนี Brand Guardianship Index ผลการจัดอันดับสะท้อนถึงคุณลักษณะที่สำคัญของ CEO ในด้านต่างๆ ได้แก่ 1. ใส่ใจพนักงานอย่างแท้จริง 2. เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก 3. มีความน่าเชื่อถือ 4. เข้าใจความต้องการของลูกค้า 5. เป็นผู้นำด้านความยั่งยืน 6. มุ่งเน้นคุณค่าในระยะยาว 7. มีกลยุทธ์และวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน 8. เข้าใจความสำคัญของแบรนด์และชื่อเสียงขององค์กร และ 9. มีไหวพริบทางธุรกิจ นอกจากนี้ CEO ปตท.ยังได้รับการจัดอันดับเป็นที่ 2 ของโลกด้านการรับรู้เรื่องความยั่งยืน ตามผลสำรวจจากกลุ่มตัวอย่างประมาณ 5,000 คนในกว่า 30 ประเทศ ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงความมุ่งมั่นในการเป็นผู้นำที่บริหารธุรกิจอย่างยั่งยืนในระดับโลก โดยในปีนี้ปตท.ยังคงได้รับการจัดอันดับให้เป็นบริษัทเดียวในประเทศไทยที่ติด1ใน 500 แบรนด์แรกของโลกที่มีมูลค่าแบรนด์องค์กรสูงสุด โดยอยู่ในอันดับที่ 249 สูงขึ้นจากอันดับ 267 ในปี 2567 ที่ผ่านมานอกจากนี้ยังได้รับการประเมินมูลค่าแบรนด์สูงกว่า 9,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเติบโตกว่า11%ซึ่งมีเกณฑ์ในการพิจารณาอาทิผลการดำเนินงานความแข็งแกร่งของแบรนด์และความยึดมั่นในแบรนด์ที่ตอกย้ำการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนในทุกมิตินายอเล็กเฮกรรมการผู้จัดการประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของ Brand Finance กล่าวว่าดร.คงกระพันแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์และการขับเคลื่อนแบรนด์ด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนโดยความมุ่งมั่นในการสร้างคุณค่าระยะยาวการพัฒนาอย่างยั่งยืนและความเป็นเลิศทางธุรกิจมีความสำคัญอย่างยิ่งในการผลักดันให้ปตท.
เป็นแบรนด์ไทยเพียงหนึ่งเดียวที่ติดอันดับ Brand Finance Global 500 และมีชื่อเสียงระดับสากลในการขับเคลื่อนนวัตกรรมและการพัฒนาอย่างยั่งยืนในภาคพลังงาน ดร.คงกระพันกล่าวเพิ่มเติมว่าการได้รับการจัดอันดับบริษัทที่มีมูลค่าแบรนด์สูงสุดของโลกเป็นผลเนื่องมาจากพันธกิจขององค์กรที่ชัดเจนในการมุ่งมั่นรักษาเสถียรภาพและความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศพร้อมขับเคลื่อนธุรกิจให้เติบโตอย่างต่อเนื่องบนหลักความยั่งยืนอย่างสมดุลทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมรวมถึงการกำกับดูแลกิจการที่ดีภายใต้วิสัยทัศน์ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืนตลอดจนการสนับสนุนจากคนไทยทุกภาคส่วนที่ให้ความเชื่อมั่นในการดำเนินงานของปตท.นอกเหนือไปจากการดูแลรักษาเสถียรภาพทางด้านพลังงานแล้วปตท.ยังคงดูแลสังคมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทยและพร้อมช่วยเหลือประเทศชาติในยามที่เกิดภาวะวิกฤตและดูแลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่มอย่างสมดุลทั้งนี้เพื่อเติบโตและมุ่งสู่การเป็นองค์กรในระดับโลกอย่างยั่งยืนและสร้างมูลค่าแบรนด์ที่แข็งแกร่งยกระดับขีดความสามารถขององค์กรสู่ระดับสากลสืบจากข่าวรายงาน